โยมโหมชูช่วย วัดจะสวยเพราะมีญาติโยมโหมรักษา วัดจะดีเพราะมีญาติโยมโหมศรัทธา วัดจะรุ่งเรืองก้าวหน้าเพราะพุทธศาสนิกชนครับ สวัสดีครับพี่น้องผู้แสวงบุญ ดูข้างหน้าน่าจะเป็นจากท่าเรือและราชสามัคคีครับขอกราบนมัสการ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุประสิทธิ์ท่านพระมหาสมัครวรปุณโญและเจ้าคณะอำเภอนาว่า พร้อมพระคุณเจ้าพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปพี่น้องประชาชนคนผู้รักบุญรักแสวงบุญ ที่ให้โอกาสมาร่วมงานบุญเดือนสี่ของดีนาว่าทราบว่าจัดมาแล้วเป็นปีที่ 54 ส่วนชื่อบุญซุ้มหรือบุญตูบเป็นปีที่ 19 นับตั้งแต่ปี 2540 เป็นต้นมาค่ำคืนนี้นะครับผู้แสวงบุญทุกท่านใครที่ยังไม่ทำบุญไปทำบุญใครที่ยังไม่ได้ทำบุญก็หาโอกาสนะครับตอนนี้การแสดงเวที ของดีนาว่าจากโรงเรียนราชสามัคคีวันนี้ท่านผอ.ท่านรองผอ.ผู้ปกครองมานั่งไม่ใช่หน้าสลอนนะครับแต่มาเป็นแรงใจ ยังเหลือแต่พี่น้องชาวนาว่าเมื่อกี้ ได้ยินข่าวว่าจะเป็นหน้าม้า ขอเรียกว่าเป็นหน้าเวทีนะครับ ทุกตารางนิ้วหน้าเวทีเป็นพื้นที่สำหรับผู้ที่มักม่วนโฮเซลครับวันนี้ดนตรีและสามัคคี นำของดี นะที่หลากหลายนะครับวันนี้เรานำดนตรีที่พี่น้องผู้ปกครองบ้านท่าเรือทำเอง ตั้งแต่เคียนพินวดปงลางปีรวมทั้งดนตรีสากล วันนี้นำดนตรีสากลมาบูรณาการประชันกับดนตรีพื้นเมือง และดนตรีวงนี้ ดังนะครับ วันที่1ที่2จะออกรายการที่นี่หมอชิด วันที่2จะมาถ่ายดนตรีเพื่อนำของดีไปบอกให้พี่น้องทั้งประเทศที่หน้าพระราชประสิทธิ์ใครเป็นพี่น้องชาวนาว่าอย่าลืมนะครับแต่งชุดสวยๆหล่อๆพื้นเมืองแล้วมาถ่ายทำสารคดีที่นี่หมอชิด กับรายการช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ ใครมีลูกหลานที่เป็นหลานเขยฝรั่งต่างชาตินำมาด้วยนะครับเพราะรายการเขาจะได้คนต่างชาติมาเที่ยว บ้านท่าเรือมาเที่ยวบ้านนาว่านมัสการองค์พระธาตุประสิทธิ์เผยแพร่ออกอากาศทั่วประเทศไทยรวมทั้ง ทั่วโลกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นักดนตรีน้องนางลูกหลานนะครับ วันนี้คุณแม่มาคุณพ่อมาคุณปู่ไม่ได้มาเพราะแก่แล้ว วันนี้นำหมอแคนตั้งแต่อายุเล็กๆมาแสดงประชันเวทีแล้วถามว่ามีมวยโบราณใครที่ไม่เคยเห็นมวยโบราณวันนี้อย่าพลาดนะครับ ครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้ ผู้เบิงขึ้นหน่อยเถอะเลย ท่านเจ้าคณะอำเภอบอกว่าหน่อยกายาแต่น้อยและจะขอเสียงเรียกจากดนตรีพื้นเมืองจากราชสามัคคีครับ พี่น้องเอ๋ยให้สายการฮักษาไว้เอกลักษณ์ไทยอีสานของโบราณเฮามีคุณดีไหลล้นคนรุ่นหลังสืบสานไว้ภูมิปัญญาปูยาเก่าเฮาอย่าไล่ละถิ่มสิอายเข้าปูยาเฮา
แสดงแบบว่า
ในวาระ70 ปีที่ของราช ขออำนาจสิ่งเสริฐเลิศทั้งหลาย คุณไตรรัตน์คุ้มครองพระวรกายทรงสบายผ่องใสได้จำเริญเป็นร่มโพร่มไทรไทยทั้งชาติองค์พระบาทภูมิพลคนสรรเสริญพระชนมายุยืนยิ่งนานนานเทินทรงพระเจริญเป็นมิ่งขวัญนิรันดร์กาล
บุญคนไทยหลายล้น มีองค์เอกราชา เป็นศูนย์รวมจิตใจละหมู่ไทยทั้งหลาย องค์พ่อหลวงคอยตุ่มประชาไทยให้เย็นชุ่ม ย่อมือขึ้นใส่กล่าวขอพรให้แด่พระองค์ ให้พระไตรรัตน์คุ้มองค์พระภูมิ ทั้งองค์ราชินีอยู่สบายหายหอน ย่อมือขึ้นเหนือหัวกับกระหม่อมย่อมือขึ้นเหนือหัวกับกระหม่อมพระทรงธรรมพอใจเหนือลำสู่คน บารมีล้นปกแผ่ไพศาลหาผู้ใดงามพอหลวงบ่มีใดโครงการ ดำริไว้หาทางจังกอโครงการ ดำริไว้หาทางจังกออยากบันไดบ่ท้อขอให้อยู่เย็น สาธิตเพียงบ่ได้เป็นทั่วทินแดนไทยพระเสโทลินไหลพอไทยบ่เคยท้อ พอเพียงนั้นนำไปทั่วทินพอเพียงนั้นนำไปทั่วทินเฮามีอยู่มีตัวเองอยู่ได้พอสอนให้จำให้ดี ย่อมือน้อมกงเกตเกสีย่อมือน้อมกงเกตเกสีขอให้องค์ผู้มีพ่อหลวงจงสุขล้น